มันผิดด้วยหรือที่ฉันจะรัก ใครสักคน
ปล่อยให้ข่าวเสียหายแบบนี้ขึ้นหน้าหนึ่งได้ยังไงกัน
เหตุผลใดๆ
แกเอาน้ำตาลไปซ่อนที่ไหนฮะ
ไอ้เรื่องคลิปหลุดนั่นน่ะจะเอามาเป็นเหตุไม่ต้องแต่งงานกับน้ำตาลก็ได้
เห็นกับตัว
พี่เบนช่วยทำเหมือนว่าเราเนี่ยรักกันจริงๆได้ไหมคะ
พี่ไม่เคยรู้สึกอะไรกับน้ำตาลทั้งนั้นอย่าทำอะไรบ้าๆนะน้ำตาล
ปล่อยน้ำตาลนะน้ำตาลอยากแค่
คนที่ผมรักมีคนเดียวครับ
รักเหรอคะทุกคนมันก็หลอกลวงด้วยกันทั้งนั้น
ถึงแม้ต้องเป็นแบบนี้ คนไม่ดีที่รักเธอ
คอยดูนะ เจ้าคือได้สาสมเลย
ต้องเปิดประตูอีกกี่บาน
พอน้ำตาลคลอดลูกแล้วเนี่ยแกจะเป็นอิสระทันที
ทำไมผมต้องมารับผิดชอบทุกอย่างในสิ่งที่ผมไม่ได้ทำ
แกเอาน้ำตาลไปซ่อนที่ไหน
กับแค่การยอมรับอย่างลูกผู้ชายคุณยังทำไม่ได้เลย
คุณบังคับผมไม่ได้หรอก
เห็นกับตัว
เมื่อไหร่ที่ผมแต่งงานกับน้ำตาลจริงๆเนี่ยคุณถึงจะสบายใจใช่ไหม
พี่เบนช่วยทำเหมือนว่าเราเนี่ยรักกันจริงๆได้ไหมคะ
พี่ไม่เคยรู้สึกอะไรกับน้ำตาลทั้งนั้น คนที่ผมรักมีคนเดียวครับ
รักเหรอคะทุกคนมันก็หลอกลวงด้วยกันทั้งนั้น
มันผิดด้วยหรือที่ฉันจะรัก ใครสักคน